เห็นไหมครับน้ำมันเบนซินผสมใส่แฟบสักนิดนึงนะครับ ยางมะตอยเราก็จะออกคราบ แล้วก็จะทยอยออกนะครับ อันนี้เต็มรถเลยนะครับ มือผมคง ไปหมดแล้วฮะ <laughs> ถ้าเอาเข้าร้านก็เสียประมาณ พันสองพันแน่เลยไม่ต่ำนะฮะ นี่นะฮะเราจะมาพิสูจน์เลย อันนี้คือน้ำมันเบนซิน นะฮะ นะฮะ ต้องผสมแฟบสักนิดนะครับแฟบบ้าง สไลด์บ้างนะครับเพื่อจะไม่ให้ มันแรงเกินไปนะครับ ถ้าแรงไปก็ จะเป็น ผลต่อ สีรถเราได้นะครับอันนี้รถสีขาวลิขิตเลยนะครับของผม เต็มรถเลยครับยางมะตอยเขาทำถนนใหม่และทีเนี้ย เขาทำใส่หน้าฝนนะครับ เราไม่รู้นะครับ มันปนกันกับ โคลนนะครับตมนะครับ ขี่มาเราไม่รู้ว่าเขาทำถนนใหม่ อันนี้เราคือ พอรู้นะครับเพราะว่า เคยเป็นเด็กล้างรถมาก่อนนะครับ เนี่ยนะครับออกนะครับก้อนใหญ่ๆเห็นไหมฮะ ก้อนใหญ่ๆนะฮะออกนะครับเนี่ย ออก ใหญ่ออกเล็กออก ต้องใจเย็นนะครับ ยางมะตอยมันติดสองสามวันแล้วครับรถผม แต่ถ้าใครรู้ทัน นะครับ หรือว่าเราติดปุ๊บเรากลับถึงบ้านเราล้างออกเลยนะครับ รีบซื้อน้ำมันเบนซินมาตามร้านของชำแถวบ้านของท่านนะครับ แล้วก็มาผสมใส่แฟบใส่ซันไลต์ น้ำมันเบนซินนะครับ นะครับง่ายๆครับ แต่ถ้าท่านขี้เกียจก็แล้วแต่ <laughs> ทุกท่านนะครับเพื่อนๆนะครับ เข้าร้านอาชีพนะครับให้ทางร้านทำให้นะครับ แต่อันนี้เราก็ยอมทำเองนะครับเพราะว่า ตามใจชอบนะครับอันนี้เพื่อเป็นความรู้นะครับนี่ออกนะครับ ยางมะตอยทั้งนั้นเลยนะครับ เต็มรถนะครับล้อมคันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตามซอกตามมุมได้หมดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเสร็จไปแล้วข้างหนึ่งครับ เยี่ยมไปเลยนะครับล้างง่ายๆหลังจากที่เต็มรถ ไม่มีการตัดต่อใดๆนะครับเหลือ ข้างหลังเล็กน้อยนะครับ เป็นละอองเป็นด้านๆนะครับ นะครับ อยู่ข้างนี้นะครับ เริ่มเป็นหมดแล้ว เต็มเลยครับ โอ้โห หนักเลยครับ ทั้งรถเลย รอบคัน